แจ้งข่าวดีอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน วันนี้กรมส่งเสริมการเกษตรนำข้อมูลเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาฝากคุณผู้ชม ส่วนพี่น้องเกษตรกรจะได้รับสิทธิ์ในการขึ้นทะเบียน รับการช่วยเหลือเยียวยาจากทางรัฐบาล เข้าเกณฑ์ในส่วนของเงื่อนไขอย่างไรนะคะ ซึ่งหลายพื้นที่เริ่มที่จะประชาคมแล้วนะคะ โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชน เริ่มจะมีการประชาสัมพันธ์บอกลูกบ้านให้เตรียมเอกสารเพื่อที่จะทำการประชาคมอัปเดตข้อมูลทะเบียนเกษตรกรของท่านให้เป็นปัจจุบันค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะมาตามก็คือ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท หรือว่าเงินโครงการสนับสนุนบริหารจัดการ พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ครม.อนุมัติเพิ่มกรอบวงเงินเพิ่มเติมให้กับเกษตรกรกลุ่มที่ตกหล่นยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน จะได้รับวันไหนติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสาร 2 เรื่องกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Essn Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนวันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารถึง 2 เรื่องด้วยกัน ซึ่งเรื่องแรกหลายคนก็ติดตามการจ่ายเงินจากโครงการประกันรายได้ และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะ ว่าจะมีการจ่ายจากทางรัฐบาลไหมในปี 2566 ซึ่งตรงนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นนโยบายของทางรัฐบาลไปแล้ว ส่วนจะดำเนินการจ่ายในขั้นตอนแบบไหน ในรูปแบบใหม่หรือไม่ หรือว่าจะเป็นการจ่ายไร่ละพันเหมือนเดิมตามปกติที่เคยจ่ายมาในทุกๆปี แล้วก็เงินช่วยเหลือในโครงการประกันรายได้นะคะ ยังไงก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของโครงการประกันรายได้ แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท วันนี้กรมส่งเสริมการเกษตรออกมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกร ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรหรือว่าเกษตรอำเภอเริ่มที่จะมีการประชาสัมพันธ์ไปยังผู้นำชุมชนแล้วผู้นำชุมชนหลาย ๆ พื้นที่ก็เริ่มที่จะประชาคม ประชุมลูกบ้านแล้วก็แจ้งเตือนให้ลูกบ้านเตรียมเอกสารในการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เพื่อที่จะปรับปรุงในปีต่อปีให้เป็นปัจจุบันรับเงินช่วยเหลือมาตรการต่างๆจากทางภาครัฐนั่นเองค่ะ ส่วนในหมู่บ้านเขตไหนที่ไม่มีการประชาคมก็สามารถไปที่เกษตรอำเภอหรือว่าอัปเดตผ่านแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊กก็ได้นะคะคุณผู้ชม ทีนี้เกษตรกรแบบไหนที่มีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ ต้องเป็นบุคคลที่ประกอบอาชีพเกษตรนะคะ หรือว่านิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์ในการทำการเกษตร แล้วก็ผู้ที่มาขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรท่านต้องมีสัญชาติไทย แล้วก็บรรลุนิติภาวะ บุคคลทั่วไปมีผู้แทนขอขึ้นทะเบียนได้1คน ส่วนนิติบุคคลมอบอำนาจให้ผู้แทนขอขึ้นทะเบียนได้ค่ะ และก็ต้องเป็นเกษตรกรในลักษณะใดถึงจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ ต้องเป็นเกษตรกรทำบนพื้นที่ของตัวเองหรือว่าพื้นที่เช่า ส่วนผู้ว่าจ้างให้คนอื่นทำแทน แต่ว่าผลผลิตของผู้ว่าจ้างร่วมกันลงทุนนะคะ แบ่งเป็นผลผลิตคนใดคนหนึ่งขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ค่ะ และต้องทำเกษตรกรกี่วันถึงจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ ซึ่งตอนนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาเริ่มที่จะมีการประชาคมขึ้นทะเบียนเกษตรกรหลายพื้นที่แล้วนะคะ ก็คือพืชทั่วไปเพาะปลูกแล้วไม่เกิน 15 วันค่ะ ไม้ผลไม้ยืนต้นปลูกไม่น้อยกว่า 30 วัน แล้วก็แจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรในทุกๆปี แล้วก็แมลงเศรษฐกิจเลี้ยงไม่ต่ำกว่า 15 วัน รวมไปถึงนาเกลือสุดสมุทรนะคะ หลังปล่อยน้ำเข้านาแล้วเข้าแปลงนาแล้วประมาณ 15 วันค่ะ แปลงทำการเกษตรที่นำมาขึ้นทะเบียนเกษตรกรต้องไม่ซ้ำซ้อนกันด้วยนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ ถ้าหากเกษตรกรท่านไหนสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามผู้นำชุมชนหรือว่าที่เกษตรอำเภอได้นะคะ ในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการอนุมัติเงินจากครม.นะคะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ชาวนาผู้ปลูกข้าวในโครงการสนับสนุนบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งมีการอนุมัติงบจากครม.เพิ่มเติมนะคะ 594 ล้านบาทในโครงการบริหารจัดการ นอกจากมีการอนุมัติงบแล้วยังมีการอนุมัติขยายระยะเวลาออกไปในการจ่ายเงินถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2565 ซึ่งข้อมูลข่าวสารณตอนนี้นะคะ ยังคงไม่จ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มตกหล่นกลุ่มนี้ยังต้องติดตามในเรื่องของงบประมาณ แล้วก็ธกส.ตารางการจ่ายเงินจากธกส.อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอนุมัติงบออกมาแล้วค่ะสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่หรือว่าไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือน แล้วก็ในการเพิ่มกรอบวงเงินในครั้งนี้ มีการขยายระยะเวลาในการจ่ายเงินออกไปถึง 31 สิงหาคม 2565 เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ต้องรอค่ะ ถ้าหากมีความชัดเจนมีตารางการจ่ายเงินอะไรยังไง จะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง เอาละค่ะ 2 เรื่องวันนี้ทั้งเรื่องการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร การขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายเก่ารายใหม่นะคะ ก็ทำให้เป็นปัจจุบันจะได้ไม่ตกหล่นเวลาโครงการมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐออกมา ส่วนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทสำหรับกลุ่มตกหล่นก็ต้องรอแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ